ต้องไปนั่งรอตรงไหนที่ป้าสอนอะเร็วไปนั่งรอตรงไหนคะ ไปนั่งรอตรงไหนที่ป้าสอนอะอ่ะ เอออ่ะนั่งลง อ่ะสวัสดีค่ะ เออนั่งคอยเดี๋ยวแม่หยิบให้ ง่วงอยู่เลยนะปลุกหมาขึ้นมากินอ๋อแม่โอ๋นี่ไม่ได้เรื่องเลยหมาไม่ได้อยากกินหรอกหมาง่วง หมาง่วงใช่ไหม หมาง่วง อ่ะ อ่ะไป อ่ะอีกอันหนึ่งอุตส่าห์เข้าที่ได้เก่งอ่ะ อ่ะไปแล้วเดี๋ยวป๊าเขาก็มาให้อีก โอเคเดี๋ยวป๊าก็ขึ้นมาละไปฉี่มาเรียบร้อยแล้วค่ะทำธุระเรียบร้อยละ รอป๊าขึ้นมานะโอเค ลุกนอนรอป๊าตรงนี้ใช่ไหม อ่ะงั้นนอนรอป๊าตรงนี้ไป <laughs> ไม่ลุกนะนอนรอตรงนี้นะ โอ้ยดูสิคะ เอาถ้ำเขาออกละเขาเลยไม่มีถ้ำนอนเลย เออ วันนี้ก็ไปมุดใต้โต๊ะทำงานแม่ ใช่ไหมเพราะมันเป็นถ้ำพาเพลินมาก่อนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะงั้นหนูนอนรอเอ้ยสวัสดี ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ป้าหรอกโถ ทำอะไร ไหนดูสิกัดอะไรขอดูหน่อยมันขาดหรือยังเอามาให้แม่ดูก่อน เอามาให้แม่ดูก่อนว่ากัดอะไรไหนยกมาขอดูก่อนพาเพลิน ขอดูก่อนมันขาดหรือยังเสียงดังกึดกึด ไหนขอดูซิ อ๋อกระบองพี่โก้ ไหนดูซิ ไหนดูซิมันขาดไม่ดังกึดกึดนะอะไรเนี่ยอะไรไหนดูซิโอ้ยหัวหยุยแล้วเนี่ย อ่ะไป เอาไปเอาคืนไปต้องตรงนี้เลยนะต้องรับตรงนี้เลยนะเอาไปเอาคืนไปกัดต่อ แซบร้อย อ่ะขอบคุณปาก่อน นั่งดีๆขอบคุณปาก่อน
เอาเร็ว
เนี่ยพอขอบคุณจะเป็นอย่างเงี้ย ฮะไม่เห็นเหมือนตอนได้ขนมเลย เร็วขอบคุณปาก่อน
มาขอบคุณก่อนเร็วมองเห็นแม่
เร็ว ขอบคุณปาก่อน
เร็วขอบคุณป้าก่อน
ขอบคุณปาทำไง
เร็ว ขอบคุณก่อนข้างมือเอามือมาเอามือมา
เออก็แค่นั้น เอออิดออดตลอดอ่ะรัก
เอารักรักก่อนรักไป
อืมก็แค่นั้น
มาใกล้ๆดิ
เออ
ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง ข้างไหนข้างไหนมา
เออก็แค่นั้นแหละโอเคเก่งมากไปนอนได้นะดับไฟนอนนะ เออทำหน้าไม่ให้แล้วแม่ให้แล้วไงตอนออกมาจากห้องน้ำอ่ะ เออ